นโยบายรัฐบาลที่พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ให้กำลังซื้อลดลงไป ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็รักษาอัตราเงินอัตราดอกเบี้ย ยังอยู่ในระดับต่ำแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสนับสนุนเรื่องการเงิน เรามีระบบการเงินที่ช่วยตลาดอสังหาหลายนโยบายมาก ทั้งบ้านหลังแรก ทั้ง เงินสนับสนุน 300,000 ล้านจากแบงก์ชาติ ซึ่งตอนแรกอาจจะเชื่องช้าหน่อย แต่ตอนนี้รู้สึกไปได้สวยมากนะฮะ ทุกแบงก์ก็รายงานว่า ผู้ซื้อแล้วก็การปล่อยสินเชื่อตอนนี้ขยายตัวค่อนข้างมาก
ต้นทุนที่ดินที่สูงขึ้นตามราคาประเมินกลางของกรมที่ดินนะครับ ซึ่งบางพื้นที่ก็ขึ้นไปรอแล้วบางพื้นที่ก็ยังไม่ได้ขึ้นจากการปรับราคาก็จะทำให้มีผลทำให้ต้นทุนที่ดินเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นระดับ 10-20% นะครับแต่ในมุมของลูกค้าเนี่ยจะกระทบก็คือ1คือต้นทุนที่ดิน2คือค่าธรรมเนียมโอนนะครับค่าธรรมเนียมโอนก็จะอิงจากราคากลางกรมที่ดินซึ่งราคาค่าธรรมเนียมโอนก็จะประกอบด้วยค่าธรรมเนียมโอน 2% ค่าอากร 0.5 แล้วก็ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% นะครับเพราะงั้นอันนี้ก็ประมาณ 5-6% เป็นต้นทุนที่สะท้อนกับราคากลางของการโอนนะครับราคาบ้านเพิ่มขึ้นเนี่ยคิดว่าคงจะเฉลี่ยประมาณ 5-6% นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ